สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CABIN STAY คลิปนี้มารีวิวเต็นท์ OneTigris T/C Solo homestead สองจุดศูนย์ ทุกคนเนี่ยคงได้เห็นจากทริปที่เราใช้ไปแล้ว สาย all black ไม่ควรพลาดเลย ตอนนี้เราไปดูวิธีกางเต็นท์วิธีเก็บเต็นท์และสเปคของเต็นท์ตัวนี้กันก่อนครับ เมื่อเราเปิดกระเป๋าออกมา จะเจอกับเต็นท์และสายรัดเต็นท์หนึ่งเส้น อุปกรณ์ที่ให้มาทั้งหมดจะมีจุกกันน้ำจำนวนสองชิ้น สมอ สิบหก ตัว เชือก สิบสอง เส้น มีเสาต้นเล็กให้สี่ต้น และเสาต้นใหญ่สี่ต้น เสาต้นเล็กนั้นจะเป็นแบบยางยืดประกอบง่าย ส่วนเสาต้นใหญ่นั้นจะมาแยกชิ้นประกอบแบบปุ่มล็อก ต่อไปเรามากางเต็นท์กันครับ ให้เรานำเต็นท์มาแผ่ลงบน ground sheet เราจะให้โลโก้ของเต็นท์เนี่ยอยู่ที่ด้านหน้าเป็นประตูสำหรับทางเข้าออกนะครับ จากนั้นก็ตอกสมอที่เต็นท์ทั้งหกจุด ที่มุมของเต็นท์ทั้งสี่มุมจะมีรูตาไก่แบบนี้ทั้งด้านบนและก็ด้านล่าง ให้เราเอาเสาต้นเล็กมาใส่แบบนี้ได้เลย และเกี่ยวตะขอพลาสติกให้เรียบร้อย เอาเชือกหนึ่งเส้นมามัดไว้ที่ห่วงเชือกแบบนี้ ในขั้นตอนนี้เนี่ยเราจะต้องทำแบบนี้ทั้งหมดที่สี่มุมของเต็นท์เลยครับ หลังจากที่เราใส่เสาและมัดเชือกทั้งสี่มุมเสร็จแล้ว ให้เรามาเปิดประตูที่หน้าเต็นท์นำเสาต้นใหญ่สอดเข้ามาในตัวเต็นท์ที่ด้านในของเต็นท์เนี่ยจะมีรูตาไก่อยู่สองรู ให้เรานำเสาเสียบออกมาจากรูแบบนี้ ที่ฐานของเสาเนี่ยเวลาเสียบแล้วก็จะวางทับอยู่บนพื้นเต็นท์แบบนี้เลยครับ พอเราเสียบทั้งสองเสาแล้ว ตรงจุดที่เราเสียบออกมาจะมีห่วงเชือกเหมือนกัน ให้นำเชือกมามัดไว้ แล้วดึงเชือกมาตอกสมอลงที่ด้านข้างของเต็นท์ทั้งสองฝั่งเลยครับ ปรับเชือกให้ตึง ให้เต็นท์ขนานเป็นแนวตรงแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปเรามาตอกสมอที่เชือกกับเสาต้นเล็กที่เราทำรอไว้ตั้งแต่แรกทั้งสี่จุดต่อได้เลย ถึงขั้นตอนนี้เนี่ยจะบอกว่าเสร็จแล้วก็ได้ครับ แต่เดี๋ยวเราจะมากางออนนิ่งจากด้านหน้าเต็นท์กันต่อนะ เออ เกือบลืมไปครับ อย่าลืมเอาจุกกันน้ำมาเสียบไว้ที่เสาแบบนี้ด้วยนะ ไม่งั้นถ้าฝนตกน้ำเข้าเต็นท์เราแน่ครับ สำหรับออนนิ่งนำเชือกมารัดไว้ที่ห่วงของออนนิ่งเต็นท์ทั้งสองจุด นำเสาต้นใหญ่ที่เหลืออยู่คู่สุดท้ายเนี่ยมาใส่เป็นออนนิ่งได้เลยครับ สำหรับออนนิ่งตัวนี้จะพิเศษกว่ารุ่นปกติ ตัวนี้เนี่ยจะมีปีกออนนิ่งด้านข้างเพิ่มมาให้ด้วย เราจะใช้งานแบบปิดไว้แบบนี้ก็ได้ครับ หรือว่าเราจะรูดซิปกางออกมาแบบนี้ก็ได้ สำหรับผมเนี่ยจะกางปีกออกมาครับ ให้เรานำเชือกมามัด และนำปลายเชือกเนี่ยมาคล้องไว้ด้วยกันกับสมอด้านข้างของเต็นท์ครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลามาตอกสมอเพิ่ม แค่นี้เนี่ยก็ได้ออนนิ่งที่กว้างและใหญ่ขึ้น กันแดดกันน้ำจากด้านข้างได้เพิ่มขึ้นด้วยครับ สำหรับออนนิ่งนี้ทางด้านหน้าและด้านหลังของเต็นท์เนี่ยจะมีมาให้เหมือนกันเลยนะครับ จะเลือกกางฝั่งไหนก็ได้ หรือถ้าจะกางทั้งสองฝั่งเลยเนี่ยเราต้องหาเสามาเพิ่มเองหนึ่งคู่นะครับ เพราะว่าเสาที่เขาให้มาใช้กับออนนิ่งจะมีแค่หนึ่งคู่เท่านั้น ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเต็นท์ OneTigris T/C Solo homestead กันครับ สำหรับขนาดภายนอกของเต็นท์เนี่ยจะมีความกว้างอยู่ที่ สี่ เมตร มีความลึก สองจุดสี่ เมตร และมีความสูง หนึ่งจุดหก เมตร มีน้ำหนักอยู่ที่ สิบ กิโลกรัม ตัวผ้าจะเป็นผ้า TC สามารถกันน้ำกันฝนได้ ระบายอากาศได้ดี เสาที่ให้มาทั้งหมดเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียม เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า แข็งแรงทนทาน มีเจาะช่องปล่องเตาเอาไว้ให้ ติดด้วยเวลโคร มีหน้าต่างให้สองบาน มีขอบกันน้ำที่หน้าต่างให้ มีออนนิ่งพร้อมปีกข้างให้ทั้งสองฝั่งเหมือนกัน ประตูสามารถเข้าออกได้สองทาง ที่ด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยจะเหมือนกัน พื้นของเต็นท์จะเป็นผ้าออกฟอร์ด สองร้อยสิบ ดี กันน้ำได้ ห้าพัน มิลลิเมตร ขนาดพื้นที่ภายในเสาจุดนี้เนี่ยจะมีเนื้อที่ถึง สองจุดสี่ คูณ สองจุดสี่ เมตรเลย และยังมีเนื้อที่เหลือให้วางของที่ด้านข้างอีกเยอะเลยครับ หน้าต่างสามารถปิดทึบจากด้านในได้ เต็นท์ตัวนี้สามารถนอนได้ สามถึงสี่ คนนะ แต่ว่าแนะนำให้นอน สาม คนเนี่ยกำลังดี แต่ถ้า สอง คนก็สบายเลยครับ ส่วนวิธีเก็บก็ง่ายนิดเดียวครับ เริ่มจากเก็บออนนิ่ง เอาเสาและเชือกออก ถอดจุกกันน้ำออก เข้าไปด้านในเต็นท์ ดึงเสาใหญ่สองต้นออกมา รูดซิปปิดออนนิ่งเก็บไว้ให้เหมือนเดิม เชือกที่มัดอยู่ที่ออนนิ่ง ถ้าแห้งให้ม้วนติดไว้ได้เลย แต่ถ้าเปียกให้แกะออกมาแยก อย่ามาติดไว้กับเต็นท์นะครับ แกะเชือกที่รั้งเสาเล็กออกมาทั้งหมดสี่ต้น แกะตะขอจากเสา และถอดเสาออกมาเก็บให้หมด มัดเชือกไว้ให้เรียบร้อย ถอนสมอเฉพาะตัวข้างเต็นท์ออกสองตัว เราจะเหลือสมอไว้สี่มุม เป็นมุมสี่เหลี่ยมครับ จับผ้าตรงจุดตะไก่ที่เราเสียบเสาหลักในเต็นท์ขึ้นมา ให้เราดึงขึ้นแรงๆ ผ้าด้านล่างจะหุบเข้าไปแบบนี้ ทำทั้งสองฝั่งเหมือนกันเลย ตอนนี้เต็นท์เราก็จะได้เป็นทรงรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้ว จัดผ้าให้สวย ถอนสมออีกสี่ตัวออก พับผ้าเข้ามาหากันตรงกลาง แล้วก็พับประกบกันได้เลย พับปลายผ้าเข้ามาประกบอีกทีนึง ประมาณสามส่วนสี่ของผ้านำถุงเสาถุงสมอเชือกมาใส่ และม้วนเก็บ เอาสายรัดที่ให้มารัดด้วยนะ จากนั้นก็เอาถุงเต็นท์มาคลุมจากด้านบนแล้วพลิกขึ้น เรียบร้อยแล้วครับ เก็บง่ายมากเต็นท์ตัวนี้สำหรับเต็นท์ตัวนี้เป็นรุ่นที่พัฒนามาจากรุ่น Solo homestead ซึ่งตัวนั้นเนี่ยจะเป็นผ้า TC เหมือนกัน และมีสองสีคือสีแทนและสีเขียว แต่ที่แตกต่างกันหลักๆเลยก็คือ ตัวนั้นน่ะจะไม่มีพื้นเป็นแบบ bushcraft และไม่มีปีกออนนิ่งด้านข้างให้ ทีเนี้ยเขาเลยเอาตัวนี้มาพัฒนาต่อ เลยเป็นรุ่น Solo homestead สองจุดศูนย์ แต่ว่าตอนเนี้ยจะมีแค่สีดำเท่านั้น ตัวนี้จะเย็บพื้นมาให้กับ body เต็นท์เลยครับ เพราะว่าคนแคมป์ส่วนใหญ่ในประเทศไทย ต้องการเต็นท์ที่ปิดมิดชิด ป้องกันสัตว์และแมลง เพื่อความสบายใจและความปลอดภัยของลูกหลาน และสัตว์เลี้ยงที่เราพาไปแคมป์ ส่วนที่ออนนิ่งก็เพิ่มปีกข้างเข้ามา เพื่อกันแดดด้านข้าง กันฝนสาดจากด้านข้างได้อีกด้วยครับ ราคาของเต็นท์ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่ นสองพันเก้าร้อย บาท สำหรับคนที่สนใจเต็นท์ตัวนี้สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน ฟูลแคมป์ที่หน้าร้านหรือว่าทางเพจ ฟูลแคมป์ได้เลยครับ หรือสั่งซื้อทาง Shopee ก็ได้ เดี๋ยวฟุกทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนะ เต็นท์ตัวนี้เนี่ยรับประกัน หนึ่ง ปี หรือว่าถ้าหมดประกันแล้วมีปัญหาอะไรขึ้นมาทางร้านก็ยังดูแลให้เราอยู่ครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง CABINSTAY ครั้งหน้าจะหาเต็นท์ใหม่ๆมารีวิวให้ดูเหมือนเดิมครับ วันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย